สวัสดีจ้า อันเช้านี้ก็ได้อัน หมูทอดกระเทียมเด้อจ้าห่อข้าวให้สามี แล้วก็ให้ลูกชายกินเด้อจ้า อันหมูทอดกระเทียมของเก่งก็สิบ่อันใส่พริกไทยเด้อจ้า เพราะว่าลูกชายบ่มักพริกไทยแม่จ้า นางกินพริกไทยบ่ได้ <laughs> ก็เลยบ่ใส่แม่จ้า อันหมูเก่งเอาไปหมักกับนมกันเด้อจ้ะ เก่งเอาหมักกับนม จะมีนมรสจืด อ่า แล้วก็อันน้ำตาลนิดหน่อยเด้อจ้า แล้วก็ อ่า แป้งนัวเฮานี่ล่ะจ้า แล้วก็รสดีนิดนึงค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม ก็เอาไปหมักร่วมกัน หมักร่วมกัน เฮาหมักเครื่องทุกอย่างอะร่วมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จั่งเทนมนำหลังเด้อจ้า เป็นนมรสจืดเด้อจ้า ยี่ห้อใดก็ได้จ้า แต่ว่าขอเป็นนมรสจืดเด้อ เอาใส่ลงไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้จักคราวหนึ่ง พอแต่ให้นม ให้เครื่องซุอย่างมันซึมเข้าในเนื้อหมูเด้อจ้า เฮาก็จั่งค่อยอั่นเอาออกมาทอดเด้อจ้า กระเทียมเริ่มไหม้แล้ว ปิดแก๊สก่อน <laughs> จ้า เฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้า สูตรนี้ แต่ว่าคันผู้ใดอยากมักพริกไทยก็ใส่เอาโลดเด้อจ้า แต่ว่าทางนี้นั่นลูกบ่มักกินพริกไทย เก่งก็เลยบ่ใส่ เก่งก็สิใส่แต่กระเทียมแล้วก็เครื่องปรุง แค่นั้นจ้า ขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามากดไลค์กดถูกใจให้เด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า